ให้คิดอิสระว่าศิลปะไทยในสมัยพระองค์ท่านรัชกาลที่9เนี่ยใครมีความเห็นว่าควรจะเป็นยังไงก็ให้เขียนได้เลยไม่ต้องให้เหมือนกัน
งานจิตรกรรมอันปรากฏประกอบพระราชนิพนธ์พระมหาชนก ในเชิงอุดมคติแห่งความงาม ก็ถึงพร้อมด้วยความสมบูรณ์ของศิลปการ อันมีรากฐานแห่งรูปแบบของคำเรียกขานศิลปะไทย
สมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งว่าไม่อยากได้รูปเขียนที่เป็นเหมือน งานจิตรกรรมฝาผนังหรือรูปเขียนที่เป็นแบบโบราณเพราะว่าหนังสือ ของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นหนังสือที่ร่วมสมัยบทพระราชนิพนธ์เป็นบทพระราชนิพนธ์ที่ร่วมสมัยมากดังนั้นไม่ใช่บทพระราชนิพนธ์ที่ลอกก๊อปปี้มาจากของโบราณเป็นสิ่งที่แต่งขึ้นมาใหม่ดังนั้นรูปเขียนจะต้องเป็นสมัยใหม่อันนี้คือสิ่งที่เป็นพระราชกระแสของพระองค์ท่าน
จากเบื้องต้นจนเบื้องปลาย ลีลาของสีสันและลายเส้นของภาพประกอบ เลื่อนไหลจากรูปลักษณ์ดั้งเดิมจนมาถึงปัจจุบันกาล
จะสังเกตเห็นว่า ในงานของศิลปินแต่ละคนเนี่ยจะมีรูปแบบที่เป็นเฉพาะตัว แต่ว่าในแต่ละคนเนี่ยจะมีความต่อเนื่องกัน ซึ่งอาจจะเห็นได้จาก ตัวของพระมหาชนกซึ่งเป็นตัวเมนสำคัญของเรื่องจะมีความต่อเนื่องกัน
และหน้าที่ของงานจิตรกรรมมิใช่เพียงเพื่อความงามเท่านั้น แต่หากยังแฝงไว้ด้วยสาระของข้อธรรมและแนวพระราชดำริ
พระองค์ท่านจะสอดแทรก แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของ ปัญหาสังคมเนี่ยเอาไว้ในบทพระราชนิพนธ์ตอนท้ายค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นการตีความเป็นเรื่องยากมากแล้วก็ผมต้องยอมรับเลยว่า ถูกแก้มากที่สุด
ภาพเขียนทุกภาพที่ปรากฏในพระราชนิพนธ์ล้วนผ่านสายพระเนตรและพระราชทานข้อคิดข้อวิจารณ์ ซึ่งหลายครั้งเป็นเรื่องที่ศิลปินเองก็นึกไม่ถึง
คือเราเขียนผู้หญิงแล้วเขียนหน้าหวานๆอะไรเงี้ยฮะแต่พอเราเขียนหน้าพราหมณ์เงี้ยก็เขียนหวานๆไปด้วยเงี้ยเขียนหน้าออกสวยๆนิ่มๆเงี้ยฮะ ท่านก็ทรงวิจารณ์ว่าพราหมณ์ที่ เป็นพระอินทร์แปลงมาเนี่ย จะต้องเขียนให้ มีความรู้สึกว่ามีพลัง เป็นชายแก่ที่มีความเข้มแข็งอะไรเงี้ยครับ ท่านก็ทรงวิจารณ์แล้วก็กลับมาแก้ไข
ในสเก็ตตรงนี้ได้ถวายให้ในหลวงทรงทอดพระเนตร ท่านก็ทรงตรัสว่า น่าจะเน้นถึงตอนที่พระ โปรนชนกกำลังหลุดจากโซ่ตรวนที่ตรึงไว้อยู่ คือเน้นตรงนี้เพื่อได้เห็นถึงความบริสุทธิ์ใจ คนที่มีความบริสุทธิ์ใจ คนนั้นจะอยู่รอดปลอดภัย ความคิดตรงนี้ทำให้ผม เกิดความน่าสนใจกว่าที่เราคิดตอนแรก คือคิดเรื่องราวที่ตอนที่จะหนีฟันฝ่าอุปสรรคเฉยๆ ความคิดตรงนี้กลับลึกซึ้งกว่าที่ทำให้เราน่าจะเอามาใช้จินตนาการเป็นรูปใหม่
เมื่อตอนทำนี่ก็มีเรื่องสนุกสนานที่แรกสเก็ตหุบ เรากลัวว่ากล้าบีบอ้ากล้ามไปเนี่ยจะไปเหมือนกับหนีบขาพระมหาชนกนะฮะแล้วก็เลยทำเป็นหุบขาอย่างนี้นะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่า พระองค์ท่านรับสั่งว่าไม่ได้ต้องแข็งแรงต้องชูกล้ามทำอย่างนี้มันก็ อันนี้เขาเรียกปูอบวุ้นเส้นนั่นรับสั่งอย่างนี้นะ